ครับกับผม นายตพลวายุพักษ์เป็นนักศึกษาเทียบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับกศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ
อาชีพ
อาชีพเลี้ยงเป็ดนะครับ นี่ครับเป็ด ขอแค่นี้ครับ ครับนี่ครับความภาคภูมิใจของการเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็ เวลาเป็ดไก่ฟักไข่นะครับ ก็ได้เอาไปขายครับ ตอนช่วงโควิด แบบนี้ครับ เพื่อหารายได้เสริมครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ เอานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพามาดูขั้นตอนวิธีการ ของรังเป็ดนะครับ นี่ก็เป็น
รังเป็ดรังไก่
รังเป็ดรังไก่นะครับ ที่ฟักตัวแล้วนะครับ และผมก็จะพาไปดู รังลูกเป็ดนะครับ อีกรังหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นรังลูกเป็ดนะครับ
3 40 50 ตัว
40-50 ตัวนะครับ ครับ แล้วผมก็จะพามาดูวิธีการให้อาหารเป็ดนะครับ ครับ ครับผมนี่ก็เป็นวิธีการให้อาหารเป็ดนะครับ ครับ ครับวิธีการก็จะประมาณนี้ครับ ครับขอบคุณครับ